สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วก็คือเก่าเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ หลังจากกลับมาจากบ้านแพง
แม่น
มื้อนี้นะครับ ไปบ้านแพง
มื้อนี้พ่อยุทธก็มาแต่เว็นเด้มื้อนี้
ซ้อมลำกับทีมงาน แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ปานใด บ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง แก้กลอนแก้ลำ
มันก็มาแต่เริ่มซ้อมสองมื้อนี้เนาะ มื้อวานก็อย่าว่าซ้อม แต่
มื้อวานก็บ่ได้ซ้อมดอก มื้อนี้ก็ยังถือว่าได้ซ้อมเท่ามื้อนี้
บ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง
เข้าที่เข้าทางก็สิมื้ออื่น มื้ออื่นอีก แล้วก็สิเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วละ หลายผู้หลายคนก็สิได้เริ่มเคลียร์ เพราะว่าซุปีมาเอากลอนก็แจกกลอนแล้วก็กลับซุปี แต่ปีนี้แจกกลอนแล้วเล่นเลย อ่านหนังสือก็ แต่ว่ามื้อนี้ก็เริ่มสิเข้าเรื่องเข้าราวเข้ารูปเข้ารอยแล้วล่ะ รู้สึกเป็นโตเป็นตน พ่อยุทธก็ได้ลำเด้มื้อนี้
ลำเป็น
ลำแคน
<laughs> ก็ว่ามันลำเป็นตัวหยังสิบ่ได้ คือสิได้ตัดสูทคักแท้
ส่ำอุ๋งอิ๋ง
นั่นแหละ สิบ่ได้เอาสองสูทมาใส่กัน
ส่ำอุ๋งอิ๋งน่ะ
ซั่นเด้
ส่ำอุ๋งอิ๋งน่ะ เสียหลาลำตัวใดเดี๋ยวนี้ พ่อหลาลำเป็นตัวใด เอา เสียหลาชื่อว่าจังใดพุ่นน่ะ เอา ก็
เอา หลาก็ชื่ออุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งนั่นแหละ
เอาว่าติ
ก็เลยตั้งชื่อให้ว่า องค์หญิงรัตนพร
เออ องค์หญิงรัตนพร
มีอะไรวะ องค์หญิงพวงแข
องค์หญิงพวงแข
เป็นองค์หญิงพวงแขพะนะ ลาสิได้ตัดจักชุดล่ะซั่นดอก
ตัดมาจักชุดซั่นว่าติ
ตัดมา 10 ชุด 10 ชุด เอาออก 10 ฉาก บ่ได้ออกได้สาม ออกดูซะแล้วที่นี่
ลาก็ตัดมา 10 ชุดพุ้นแหล้ว ลาตัดมา 10 ชุด ลาก็ออก
ออก 10 ฉาก
10 ฉาก ป๊าด ลาสิไหวติ
<laughs>
จังหัวขวัญกันแตกโคบๆ อยู่ในอัน
ผู้ใดบอกกันเฮ็ดมาหลายเนาะ
ไอ้บอกอยากตัดมาหลาย อันนี้หมอนอิงได้วางไหนก็
10 ชุดอยู่แต่ใส่แต่ชุดเดียว
<laughs> หมอนอิงก็ตอบอันไวๆ ตัดมา 10 ชุดอยู่ แต่ว่าใส่ได้ชุดเดียวมันว่า
ได้ชุดเดียว
<laughs> หัวขวัญกันแตกโคบๆ อยู่นี่หั่น
เอ้ย ให้หัดร้องเสียงกันนะ คันอยากเป็นนางเอกก็หัดร้องเสียงมาแต่เนาะ ไม่ให้แม่ปีเป็นผู้
อุ๋งอิ๋งก็เว้าตลกไปในตู้เด้เนาะ
ให้อันแม่ปีเป็นต้นแบบเนาะ แม่ปีก็ เอาว่ามึงแบ้
แบ้ สิมาเว้าอันหนึ่งให้ฟัง
อิหยัง
วานนี้
เป็นหยัง
เจ้าได้กินบ่
กินหยัง
อุ๋งอิ๋งซื้ออันชานมไข่มุกมา มาได้มาเดให้ข่อย
ผู้ใดมาขาย
จักเด้อ แต่ว่าบ่รู้ว่านางเอามาแต่ไส บ่รู้ว่านางเอามาแต่ไส ได้มาเป็น ชานมไข่มุก
เออ
แซ่บแซ่บ
เอา ปาด แซ่บพร้อม
ก็เลยมาเดให้ข่อย ข่อยก็เลยกิน เอา นี่ล่ะ
กินอยู่หม่องใดเด้
จ้า ซั่นดอก เอา
ไปกินอยู่หม่องใด
เจ้าบ่เห็นข่อยกินติเจ้า
บ้า ที่ผู้หนึ่งซ้อมอยู่ทางในน่ะ คือบ่นั่นอยู่ ผู้หนึ่งหิวน้ำบ่แห้งหรอก คือบ่เห็นเอาไปให้กินเนี่ยซั่น
โอ้ เจ้าก็บ่เห็นล่ะเนาะ เจ้าสิเห็นได้จั่งใด
เป็นหยัง
ก็ยังว่าข่อยฝัน
โอ้ย บอกเป็นหยังเป็นเล่าเป็นตุเป็นตะแล้วว่าฝัน
ฝัน สิมาเว้า
เออ
เว้าให้พี่น้องฟัง หรือว่าให้พี่น้องตีเลขซั่นเด้ ให้พี่น้องตีเบิ่งเลขซั่นเด้ หามันถืก
เป็นตุเป็นตาว่าอุ๋งอิ๋งซื้อน้ำให้กินพะนะ
เอ้า ก็บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ ก็เลยสิมาเว้าให้พี่น้องฟัง ก็พอหยุดถามซั่นก็เลย มันก็เลย อันนี้ไปแล้วก็เลยเว้าเลย ไปเลย อุ๋งอิ๋งแม่พี่น้อง จริงก็บ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อดอก
ฝันว่า
นางไป บ่รู้ว่านางได้แบบว่าชานมไข่มุกแหม เอามาใส่บุก นางก็เอาแก้วหนึ่ง แล้วนางถือมาสองแก้ว นางก็เลยเดให้ข่อยจั่งซี้แก้วหนึ่ง เออ อีหล่าซื้อมาให้แม่ติจ้า
แก้วละจักบาท
ขอบคุณจ้า ผู้ใดที่ไปถาม
นั่นแหละ เจ้าคือบ่ถามว่าแก้วละจักบาท
วันนี้ก็เลยสะเดิดตื่นขึ้น
เออ คันบ่แก้วละจักบาท เจ้าก็ต้องไปว่า อยู่ในหั้นไข่มุกมีจัก
บาท ไปสินับ ก็เลยตีว่าหรือว่า ผู้หญิงก็สิเป็นสี่บ่พี่น้อง อันนี้ความคิดแม่ติ่งซื่อๆดอก พี่น้องสิตีไปจั่งใดก็บ่ได้ว่าดอก อันนี้ความคิดไผมันเนาะ แม่ติ่งก็เลยว่า ผู้หญิงนี่เป็นสี่บ่ อันนางเดให้เป็นห้าบ่ ซั่นเด้ มือนั่นน่ะ
คันกำก็สิเป็นศูนย์ตัวซั่นน่ะ
เอาก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสิตี <laughs> มาเว้าให้พี่น้องฟังว่า ฝัน ที่แรกพ่อยุทธว่า เอา คือบ่ให้ข่อยกินนำบัด เอา ให้กินจั่งใด เจ้าก็บ่เห็นนำข่อยเนาะ
เว้าเป็นตุเป็นตะ
เอา คือสิบ่เห็นก็บ่เห็นแล้ว มันฝันก็ยังว่าซั่นเด้ เดี๋ยวนี้พี่น้อง
มันสิฝันอีกบ่ล่ะ คันฝันมื้อแลงน่ะถามนางเด้อว่า แก้วละจักบาท
มันก็สิไปรู้ดูเนาะ ข่อยเป็นผู้ฝันแม่เฒ่า
ก็นั่นละ ก็ถาม มื้อแลงมันถาม ผู้หนึ่งอยู่กรุงเทพฯ พอแห้งแล้วสิมา
เนาะ ข่อยบ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ ก็เลยมาเว้าให้พี่น้อง หรือว่าอีหล่านั่นสิมาให้โชค
เออ
ซั่นเด้ ก็เลยว่า โอ้ย เว้าให้พี่น้องฟังกันนะ
พอเว้าเรื่องนี้ก็หาวไวๆ ก่อนเร็ว
ก็เลยว่าเว้าให้พี่น้องฟังกันนะ หาอีหล่ามาให้โชค หาอุ๋งอิ๋งมาให้โชค ก็เลยเว้าให้เพิ่นฟัง หาเพิ่นตีเลขถืก บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่ออีหลีพี่น้อง
เว้าไปเว้ามาแล้วมาเว้าเรื่องความฝันนี่พี่น้องฟัง
อันนี้คือแบบว่าเฮาบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อ
โอ้
บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อ
ไหนก็บ่ถามมาอยู่ทางข้าง ฝันว่าไง
สิฝันหยัง มีแต่นอนอย่างเดียวเนาะ
พี่น้อง ฝันว่าไหนพี่เว้ย ฝันว่าไหนเว้าสู่พี่น้องฟังหน่อยนะ โอ้ หรือว่า บอกจนว่าคือหลับวันนี้แม่น
หรือว่าพี่น้องมีความคิดจังใดก็จั่งเม้น จั่งเม้นบอกมาในใต้คลิปเนาะ บ่แม่ติ่งว่าสิซื้อ ข้อยว่าสิซื้อเด้เฒ่า ห่านางมาให้โชคอีหลีเนาะพี่น้อง
หาเจ้านางน้อยมาบอก
แม่น หาเจ้านางน้อยมาบอก แม่นบ่พี่น้อง หาเจ้านางน้อย หาองค์หญิงรัตนพรมาให้โชค แม่ติ่งก็เว้า มาเว้าให้พี่น้องฟัง แม่ติ่ง เพราะว่าแม่ติ่งบ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อ เว้าซื่อๆ เว้าอีหลี
แต่แม่ติ่งฝันเกี่ยวกับเรื่องมื้อนี้ ฝันคิวเลย
ข้อยเคยฝันอยู่อันนี้เลย แต่กี้เฮือนเฮาหลังเก่า คือหม่องนี้เลยเด้ อันนี้ก็พี่น้องก็อย่าจะไปเอาเป็นจริงเป็นจังเด้อพี่น้อง หรือว่าพี่น้อง
เม้นมาก็เม้นมาเบิ่ง
เออ หรือว่าพี่น้องอันตี ผู้ใดเพิ่นตีเลขแม่นเลขคิ้วก็ตีมาให้เบิ่งแหน่ แม่ติ่งก็สิลองเบิ่งอยู่เด้
แต่เก่าขายแก้วละ 25 บาท
แม่ติ่งก็สิซื้อลองเบิ่งซั่นเด้ เพราะว่าบ่เคยฝันจังซี่อีหลีพี่น้อง
โอ้
นี่ล่ะเทื่อแรก บ่เคยฝันแบบนี้ว่าอุ๋งอิ๋งถือน้ำชาไข่มุกมาเดให้แม่ติ่งจังซี้ เอาแม่ก็เอาอีหล่า อันซื้อมาให้แม่ติจ้าพะนะ ขอบคุณจ้า ก็เลยว่าจังซี้
กินไปแล้วบัดนี้
ก็กินแล้วเนาะ เอาซื้อมาให้แล้วก็สิกิน <laughs> สิเอาไปผู้ใด
โอ้ย
เนาะพี่น้อง
เอาซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้อง คันว่าจั่งซั่น
ฝันเนาะ
เว้ากันเป็นตุเป็นตะซะก่อน เว้า
ผู้ใดตีเลขเป็น ผู้ใดตีเลขแม่นก็ตีมาในใต้คลิป มาเม้นให้เบิ่งแหน่ว่ามันแม่นโตใด
ซ้ำผู้ใดก็ถืกเลขต่อกันสองงวดสามงวด เฮาว่าหวาน ว่าตีไปได้ก็ถืก โอ้
หลวงพี่
หลวงนา
หลวงเจ้
หลวงเจ้
เออ
หลวงเจ้ลูกน้ำ ฝันไปได้ก็ตีไปถืก เออ
ผู้เพิ่นสิถืกเด้
เจ้าไปบอกให้เราฟัง ไปแล้วไปบอกให้เราฟัง ให้เราตีให้
บ่ พี่น้องอยู่ในนี่ ผู้เพิ่น
ตีเป็น
หาผู้เพิ่นตีเป็นตีแม่นก็
แต่ว่าเราได้งวดนี้แก้วละ 15 บาท
นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือความฝัน
วันนี้เด้อเนาะ
แม่น
เออ หลวงเก๋ เก๋ลูกน้ำแล้วว่า วันนี้ได้ 15 51 อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สบายดีพี่น้อง